สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ มาอยู่กันที่ร้านประจำนะครับผม หากินไม่ไกล วันนี้ก็มาอยู่กับร้านป้าสร้อยเหมือนเดิม แต่ที่แน่ๆ วันนี้มาเจอแล้ว นี่เจ้าของพันธุ์ทุเรียน D101 เห็นโพสต์เมื่อเช้ายัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วนะครับผมมีคนถามเข้ามาว่ามีไหมเอายังไง
มีเพียบเลย
นี่เจ้าของพันธุ์นะครับผมฝากหมายเลขไว้หน่อยถ้าเพื่อนๆสนใจ
062
062
051
051
4365
4365 เอานะครับผมเดี๋ยวผมจะรีบปล่อยคลิปนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆ เห็นคลิปนี้นี่ก็คือ เจ้าของต้นทุเรียน D101 ที่ ขอยืนยันว่า ตรงพันธุ์ที่สุดนะครับผมตั้งแต่ปันโซไปเจอมา อร่อยมากๆ อีกรอบหนึ่งนะเบอร์อะไรนะ หล่อมากเลยนะเนี่ย
062
062
051
051
4365
4365 ติดต่อมาหาพี่ออสได้เลยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ
ต้องการติดต่อมาเลย
ต้องการติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวจัดส่งให้รับประกันเลยว่าอร่อยแน่ๆนี่สีพยานั่งอยู่ตรงนั้นนี่นั่งยิ้มอยู่นั่งยิ้มอยู่ก็ถือว่าเป็นความโชคดี ที่มีอีกหนึ่งสายพันธุ์เนาะที่ป๊าป๊าขยายออกมาให้ตรงตามพันธุ์แน่นอนนะฮะเชื่อปันโซกินมาเยอะแล้ว
เมื่อเช้านะได้ดูแล้ว
ว่า ดูยังเมื่อเช้า
คลิปเมื่อเช้าดูแล้ว
ใช่